สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำกระทงหัวปลีกันนะคะ โดยการใช้ในส่วนของหัวปลีล้วนๆเลยนะคะ มาตกแต่งทำกระทงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับในส่วนของกลีบกระทงนะคะ เราจะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ โดยการที่เราจะใช้ ขนาดของหัวปลีนะคะ มาตัดให้ได้ความกว้าง สอง นิ้วนะคะ ส่วนความยาว ห้า นิ้วค่ะ แล้วในอีกส่วนหนึ่งเราก็จะนำหัวปลีในส่วนของ หัวปลีที่เป็นสีขาวนะคะ เพื่อมาตกแต่ง ที่กลีบกระทงค่ะ ในส่วนของหัวปลีที่เป็นสีขาวนะคะ เราจะตัดให้ได้ความ ความกว้างที่ประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ส่วนความยาวนั้นก็อยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ ความกว้าง หนึ่ง เซน ความยาว ห้า นิ้วนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะใช้ ในส่วนของกลีบสีแดง แล้วก็ในส่วนของกลีบสีขาวนะคะ จากนั้นเราก็นำสีแดงมาพับครึ่งเลยค่ะ แล้วก็ นำในส่วนของกลีบสีขาวมาโอบทับอีกทีนะคะ จากนั้นเราก็ใช้แม็กเย็บค่ะ เราก็จะได้ กลีบกระทงที่ มีสีแดงแล้วก็ตัดด้วยสีขาวนะคะ ทำง่ายๆค่ะ พับสีแดงครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำในส่วนของสีขาวมาโอบไว้นะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บค่ะ เราก็จะได้กลีบกระทงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะคะ สำหรับฐานกระทงก็อยู่ที่ ห้า นิ้วนะคะ เราก็จะวางกลีบกระทง เรียงไปตามฐานกระทง ให้รอบด้านเลยนะคะ เรียงไปเรื่อยๆนะคะ เรียงชิดกันแล้วก็เราก็กะระยะให้สวยงามนะคะ สำหรับขั้นตอนในการวางกลีบนะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตกแต่งในส่วนของตรงกลางนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทำในส่วนของตรงกลางให้เป็นลักษณะเหมือน ดอกไม้หรือดอกกุหลาบนะคะ เราก็จะนำ กลีบของหัวปลีมาม้วนก่อนเลยนะคะ ม้วนม้วนม้วนนะคะ แล้วก็ ยึดไปตรงกลางของกระทงเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ใช้ตะปูเข็มยึดไปได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เกสรตรงกลางที่เป็นม้วนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำเป็นเหมือนกลีบดอกไม้หรือว่ากลีบของกุหลาบนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็จะกะ กะระยะในการวางก่อนนะคะ จากนั้นเราก็พับบิดค่ะ บิดนิดนึงนะคะ ให้ปลายของกลีบหัวปลีมาชนกันนะคะ เห็นไหมคะ บิด แล้วก็ เราจะ ยึดด้วยแม็กนะคะ เพื่อกันเขาหลุดนะคะ จากนั้นเราก็วาง แล้วก็ ปักด้วยตะปูเข็มไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ พับบิดนะคะ พับบิดนะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บค่ะ เราก็จะวางซ้อนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อให้เป็นเหมือนกลีบของดอกกุหลาบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลีบกุหลาบตรงกลาง ก็เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ปักธูปปักเทียนได้เลยค่ะ สวยงามไปอีกแบบนึงนะคะ สำหรับกระทงหัวปลี เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ